เติมเท่าไหร่
อนาคตเจ้ายังอีกไกล
200
คนอื่นจะว่ายังไงก็ช่างเจ้าเป็นใคร
เติม 200ครับ ถ่วงเห็นไหมถ่วง
เจ้าเท่านั้นที่เป็นคนกำหนด
เอายางถ่วงไว้เลยเนี่ยเห็นไหม
จงอย่าได้ยอม
รากโอ้ดูรถส่งน้ำมันว่ะ ครับ ชีวิตประจำวันนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับผม ฮะวันนี้ก็ อยู่กับพี่กุ๊กนะครับผมนะฮะวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะฮะดูแล้วมัน ไม่น่าจะได้วิ่งอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้ออลูมิเนียมตาไก่นะฮะที่ร้านไหนอะพี่
ก่อนถึงนิวแมนนะ
ก่อนถึงนิวแมนไม่มีใช่ไหม นี่
มี
เราจะปู
ร้านใหญ่
นะฮะ ปูตรงที่บาร์นะบาร์หลังอะ ของฟูโซ่นะครับ
ปูพื้น ปูพื้นโลบา
ครับ ปูพื้นเลยนี่อลูมิเนียมจะเอาแบบนี้นะครับผมนะฮะเอาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับผม
ฮะ ฮะ
แล้วก็นี่ มาใส่ตัวนี้นะนี่
ใครทำอะไรอ่ะ
ครับผมใส่นี้เลยโอ้ฝนตกพี่น้อง ใส่แบบนี้นะ ใส่ roll bar ตัวนี้ เห็นไหมนี่อันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะครับตัวอย่างที่จะเอาหนาขนาดไหนนะ ฮะ ยอดเลย เดี๋ยวจะได้ไปซื้อกันครับผมไป
ฮะ กระแดงมันโดนใบเนี่ย
แล้วตรง นั้นนะครับตรงที่ตัวลูกตรงนั้นอะเห็นไหมถังแหละถังเลสนะครับเดี๋ยวก็จะไปปัดเงาใหม่นะครับผมนะไปปัดเงา เดี๋ยวจะได้ไปซื้อกับพี่กุ๊กนะครับผม นี่ แผ่นโลมิเนียมตาไก่ตัวนี้เลย
ไปมาหรอก
ไปดูว่า จะเป็นออกมาเป็นแบบไหนนะฮะ แล้วราคาเท่าไหร่นะครับผมไปดูครับผมไป เอารถด้วยใช่ไหมพี่กุ๊ก รถเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแต่เมื่อวานแล้ว
เราจะขึ้นไปวันไหนเนี่ย
ก็ว่าจะไปเย็นเนี่ย
อ๋อไปเย็นเนี่ย
ไม่รู้ยังไงนะ
อ๋อ ขึ้นไปชัยภูมินะครับผมทักทายได้นะครับสามชาเลยจัดไปเลยเนี่ยวัยรุ่น เอาคันไหนไปพี่ อ๋อ
จะใส่ได้เปล่าเนี่ยเปลี่ยนตัว
วีคอร์ด ไป let's go ครับผม
มาได้วะ
ไปครับผม ใครครับผม อ่ะไปกับเสียมาครับผมวันนี้นะฮะ มาแล้วมาแล้วนะครับ ให้ผม ให้ใครขับผมขับเลยพี่ครับ นี่ครับรถประจำตำแหน่งแกนะครับผมโฟวิน รถแรง ไป
นี่ไง นี่ไง
นี่ ครับผม ตอนนี้ก็ถึงร้านอลูมิเนียมนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรมาบยางพรเหรอไม่ใช่
เขาขยาย
เขาขยาย ไปครับผม
บอก
ถึงแล้ว
ขยายบ่อวิน
ลงครับไปดูกัน ตอนนี้พี่กุ๊กก็ขับรถเองเลยนะ นี่ครับ เป็นผลิตตาไก่ ก็
เอา
มีทุก
นี้นะ
แบบนะครับอยู่ที่นี่นะครับ มีไหม
เอาเพิ่มหน่อย
อุ้ยมีหมดทุกอย่างเลยที่นี่ แผ่นเรียบก็มีบางหนาแค่ไหนมีหมดนะครับ ไหนเออไหน ว้าว นี่ตาไก่ นี่ครับเป็นอลูมิเนียมนะครับผม
เทียบเลย
ว้าว อย่างแจ่ม
นี่เลยครับแผ่นละเท่าไหร่ อันนี้ไซส์ 2 มิลเหรอ
2 มิล
อันนี้มันมิลนึงใช่ป่ะมิลครึ่งก็อันนี้ไม่เหรอ
อันนี้มิลครึ่ง
มิล5ครับอันนั้น แล้ว
มิล
อันนี้มันประมาณเท่าไหร่
5อันนี้2 มิล นี่2 มิล
มิล2 ตัวนี้1 มิล โอ้ยนี้
เงาแวบเลย
โอ้ยหนาเกินมีประโยชน์
โอ้อันนี้หนาเกินเนาะ
หนาเกินไม่มีประโยชน์
นี่
เอาอันนี้ครับแผ่นละเท่าไหร่ครับ
ลายเบาครับผม โคตรคมเลย มากระเสียมาร์ทนะครับผมนะฮะวันนี้โอ้โห แน่นอนจัดวันนี้ นี่ครับผมก็
9
เอาตัวนี้นะครับ2 มิลครับหนากว่า
2,700
ไอตัวเนี้ยนะครับนิดนึงนะครับ แผ่นละ 2,800 หน่อยๆนะครับผมนะฮะ 2,800 กว่าๆนี่แหละ
ก็เหลือ นี่เหลือนี่มันหนา
นี่
นี่หนาไปมันมีประโยชน์
สุดยอดเลย 3 เมตรเหรอ
ทำพื้นโซฟารถ ทำพื้นโซฟารถไปเยอะ นี่หนาไปมีประโยชน์
กี่เมตรเอ่ย
นี่ก็บางไป อันเนี้ยกำลังดี
2 เมตร2 มิลนะฮะ ตัวนี้
ต่อรอง
เอาตัวนี้กลับบ้านนะครับผมนะเพื่อจะไปปูเดี๋ยวต้องเอาไปดัดก่อนเอาไปดัดเข้ารูปนะครับผมนะ
ลดได้เท่าไหร่
ไปดัดเข้ารูป
อันนู้นนะ
อันนี้เป็นเลสนะครับผมนะฮะตัวนี้เลสเลย
800
เลส เขาบอกว่าแพงกว่านะครับผมนะฮะแพงกว่าแต่ว่าอลูมิเนียมก็สวยนะฮะ ดีกว่าสนิมไม่กินไม่เกาะเลยแหละนะฮะ นี่ไปภาพบางคนนี่สวยเหมือนกัน เลดเนาะ เดี๋ยวท่านเลดนึง
น่าสนนะเนี่ย
ฮะ น่าสนเนาะ
แต่ไม่รู้ราคาเดี๋ยวถามมัน ถอยรถมา แกรถอยู่ประมาณน่ะ
ได้เลยครับผม ได้เลย
รถเท่าไหร่เจ๊
ลดไม่ได้เลยค่ะมันเหมือนในห้างเลยเท่าแก่นั้นเขา
2,800ใช่ไหม
พอเรากดปุ๊บ ขึ้นมาเลย
เจ๊ลองดูราคาแผ่นเลนหน่อย
2,000ไอ้6,000กับ20 บาทบวกแล้ว
โอ้
6,000กับ20
6,000 กว่า
ยังไม่บวกแล้ว
แผ่นลีด6,000 กว่าตายแล้ว
โอ้ย เลนนั่นน่ะ
ห่างกันลิบลับเลย
ค่ะกับอัน
3 เท่า 2 เท่า
ห่างฟ้ากับดินเลยวะแผ่นลีด
นี่คือเลท
นี่ครับแผ่นลีดครับ
6,000กับ20ยังไม่บวกแล้ว
ฟ้ากับดินเลยนะ
เอาดีเลย
เลนแข็งกว่านี่ถ้าเราไปปูอ่ะ
แพงกว่าแต่มันแพงไงมัน6,000 กว่า
เกรด304นะคะ6,000กับ20เลย
ลายมันสวยกว่าเนอะลายมันสวยกว่ามิเนียมอ่ะ
ได้ลายสวยมากใช้จนลืมจนลูกจนหลานจนเหลนเลยค่ะ
ใช่
6,441 บาท
โอ้ หนักเลย
เอา อลูมิเนียมไปใส่ก่อนดีกว่า
เนาะ
ใช้อลูมิเนียมไปก่อน
ครับเดี๋ยวพี่กุ๊กถอยรถมาครับผมไป นี่ครับพี่กุ๊กแกก็ถอยรถมาแล้ว วันนี้เอาวีคอร์สมานะครับผม ก็พี่กุ๊กก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไป ชัยภูมินะฮะ รอนะครับผมนะฮะทำรถเสร็จ เนี่ยอีกไม่กี่วันนี้แหละครับแกก็จะได้ไปนะครับผมเอ้ย ใจเย็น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  เอาเชือก เนี่ยเอาเชือก รัดเลย จะขาดไหม
เอากระดาษรองหน่อยดีกว่ามั้ง
กลัวขาดนะ อันนี้เสียมาแกก็จะพาไปศูนย์อีกนะครับผมไปศูนย์
ไม่เอาไม้อ่ะ
ที่ไหนนะพี่ศูนย์เลยนะ
ฮีโน่
ศูนย์ฮิโน่นะครับผม
ฮีโน่นิวแมน
ฮิโน่นิวแมน
เข้าเดียวน่าจะพอดีอ่ะ
นี่พี่กุ๊กแกจะเอา รถไปวิ่งที่ชัยภูมินะฮะ รอทำรถเสร็จ หัวแก๊สน่าจะรั่วนะครับผมหัวถังมันนั่นแหละน่าจะรั่ว นะเดี๋ยวผมก็ตามไปนะครับผมนะฮะท่านพี่กุ๊กไปก่อนนะฮะ
เดี๋ยวตอนนี้
ไปครับผม
ไม่ตาย
ไป let's go ครับผมไปจ่ายตังค์กัน ครับตอนนี้ก็ถึงศูนย์ฮิโน่ครับผมมารับรถนะครับผม ฝนตก โรยรินนะฮะ วันนี้ ฝนตกทั้งวันเลยนะ ชุ่มฉ่ำเย็นฉ่ำเลย <laughs> แต่ช่วงนี้ก็รถมันไม่ค่อยมีงานนะครับผมส่วนรถดินรถ หินอะไรประมาณนี้นะครับผมหน้างานก็ เละเทะกัน ธรรมดาครับ เปลี่ยนหัวแล้วเหรอพี่ หัวเดียวอ่ะ
เดียววันเนี้ย ถ้าซื้อของที่เนี่ย5,400อ่ะ
ฮะ
ถ้าซื้อของที่เนี่ย5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าเลยเหรอ
เออนี่พี่วิ่งไปเอาที่บ้านมา
อ๋อที่บ้านเรามีเนาะ
บ้านเรามีเยอะแยะ
นี่ครับกาดเหลือกี่บาทพี่นี่20
50
50 บาทเหลือ50 บาทครับ แจ๋วเลย นี่ครับวิ่งรถวิ่งงานก็ แต่งไปเรื่อยๆนะครับผมคันนี้เลี่ยม เห็นไหมอย่างที่เลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เฮ้ย แม่งอยู่เนี่ย
หนูวิ่ง
เออ
หนูวิ่งครับหนูวิ่งเลยเมื่อกี้โอ้โห
ฮะ
โอ
เนี่ย
้
แม่ง
หนูกัดไม่หนูจะเข้าไปอยู่เฉยเลย
ไอ้เลว
<laughs> ไหนอะวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ เนี่ยวิ่งไปไหนแล้วหนู วิ่งเลย นี่มีตะป่าด้วยตรงนี้ น่าจะเรียบร้อยนะครับผม <laughs> หนูกัดวิ่งตัวใหญ่เลย
มันล่อแผงแอร์ เรียบร้อยเลยอะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเลย งานเข้า
เลว
อันนี้เดี๋ยวก็ขึ้นไปแล้วใช่ไหม ไม่รู้วันไหนใช่ไหม
ยังไม่รู้วันไหน
ไปไหว้รถก่อนนะ
น่าจะวายรถก่อน เดี๋ยวจะขึ้นไปพอป่ารอดวันที่4เนี่ย
เหรอ พร้อมนะรอดนะครับ โอ้ห่าง อันนี้พวกรถอะไรยึดมาเหรอ
ยึดเขาเคยถามแล้วเนี่ย เฮียลูกพี่จะเอาอ่ะ
เหรอ
เออคันเนี้ย มันเปิด มาสูง
เหรอ
เปิดราคามาสูง
เนาะ โอ้ยรถจอดนานแล้วอย่างงี้
เพราะมันมีหนุนข้างในอีกคันนึงอ่ะ ตัวเดียวกันเลยอ่ะ
อันนี้36ใช่ไหม
36ตัวเดียวกัน เพราะมันมีตัวปั่นมาเลยไงมีตัวปั่นมาพร้อมเราไม่ต้องทำอะไรเลย
เหรอเนาะ
ให้ริ้วให้เหลี่ยมอย่างเดียว นี่มันเปิดมาสูง เปิดราคามาสูง
เปิดราคามาสูงเกินเนาะ
รถวิ่งทรายอ่ะ
อ๋อเหรอคันนี้อ่ะ
จอดมานานแล้วนู่นอีกคันนึง
โอ้ย เยอะ รถวิ่งหินวิ่งทรายนะครับ
เนี่ยรถจอดตั้งแต่ใหม่ๆเลยนะคันเนี้ย
เหรอ
มันเนี่ย
อ๋อมีรถน้ำมันด้วย รถก๊าซก็มีอยู่ข้างใน แต่ถ้าแบบนี้เล่นรถก๊าซดีกว่าเนาะ
ชั่วโมงนี้รถการ์ดดีกว่า
ชั่วโมงนี้รถก๊าซดีกว่าเยอะ ไปครับ ตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะฮะ ได้แผ่นอลูมิเนียมตาไก่มาแล้วนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวผมก็จะแกะเชือกนะครับผม แกะเชือกกัน ตัวนี้ก็เอาไปใส่ตรงที่บาร์ ของ380นะครับฟูโซ่นะฮะเป็นบาร์เอาไว้เหยียบไว้อะไรเงี้ยมันไม่ลื่นนะ นี่มันก็สวยด้วยถ้าเราเอาเหล็กมันก็จะเป็นสนิมนะฮะ มันก็ถือว่าไล่เบาไล่เบาครับผมนะฮะเฮียแก ใจดีนะนี่ <laughs> ซื้อแบบ ไล่เบาให้เราเลยใจดีมากเลยที่นี่นะอยู่กันแบบครอบครัวนะครับผมนะ ใจดี ไปครับเดี๋ยวแก้เสร็จเดี๋ยวไปดูกันว่าเอาใส่ตรงไหนนู่นบาลัง ตรงอูครับผมไปตอนนี้ก็เอาอลูมิเนียมลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมวางอยู่ตรงนู้นเลย นู่น เดี๋ยวก็ต้องไปเติมน้ำมันไมโครนี่ชีวิตประจำวันของผมนะฮะว่าทำอะไรบ้างไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับอยู่นี่สบายมากเลย เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันกับเฮียมาร์ค นี่ เป็นไงล่ะมีเครื่องเสียงด้วย
ไม่มีเบส
เอาไม่มีเบส จัดไปครับ
เพราะว่าเบสพังยังไม่ได้ซื้อใส่ เดี๋ยวจะซื้อใส่แล้ว
ไปครับผมเดินทางกับเฮียมาร์คอีกแล้ววันนี้นะครับผม นี่เพลงฟังเพลงแบบสไตล์แบบ
จะจัดเต็มอ่ะ
ครับ
จะไปรื้อลำโพงนี้ทิ้งอ่ะ
อ๋อ
จะทำชุดใหญ่เลยเครื่องเสียง
เพลงก็นะครับ เหมือนบ้านผมเลยบ้านผมก็ฟังนี่แหละ
รอมิโซ มาก่อน แล้วคันนี้เดี๋ยวส่งไปตีเครื่องเสียงอ่ะ
ไปเติมน้ำมันกันเติมน้ำมันแมคโคร ดูรถประจำตำแหน่งเสียมากันนะครับผมดูโหมีทุกอย่างวัดบงวัดบุญมีหมดอะ ECU Shop นะโอ้โห สุดยอดเลย เป็นยังไงนะดูเบาะสีแดงเนี่ยผมขับตอนไหนไม่ได้ละ ขับเหมือนคลัตช์ลื่นเลยปืดปืดปืดควันดำปืด เดี๋ยวให้เสียมาร์กจัดให้ดูว่าควันดำขนาดไหนนะครับ นี่ เป็นไงนะ นี่ ปรับแล้วไปเดินทางครับ ไปเสียมาร์คครับวันนี้ นี่ครับ
เนี่ย ดู
นะ เอ้ยเปลี่ยนได้ด้วย เปลี่ยนสีอ่ะ
ถ้าเปิดไฟมันจะเปลี่ยนสี
เหรอ
ถ้าปิดไฟมันจะเป็นสีนี้ตั้งไว้เปิดไฟปุ๊บเป็นสีน้ำเงิน เพราะสีอันนี้มันเป็นสี original
เดี๋ยวดูเลยแล้วจัดเลยควันดำปืดอ่ะ คันนี้อ่ะ
โอ้ยตะลุงนี่จุดทำแก๊สอ่ะ
เออเฮ้ย รถยังเท่นะรถเขาอ่ะ
รุ่นเล็ก
เดี๋ยวผมติดใจไอ้นี่ เอาไอ้ผ้าเต็มมาแปะทำไมเนี่ย ฮะ กระจกเนี่ย
มันหลวม
มันรวมเหรอ โอ้โห ผ้าเต็มแน่นอนจัดไป ครับ เดี๋ยวเฮียมาร์คจัดให้ดูอะ โอ้โห นี่รถส่งน้ำมันนะครับผม โอ้ รถส่งน้ำมันนะเป็นไงล่ะ โอ้ ขออภัยครับผม ขออภัยในความไม่สะดวกครับผม นะครับ ดำปืดอะข้างหลังอะ เนี่ยแค่รถส่งน้ำมันนะครับผมนะฮะ ไปไงนะ ดูแค่นี้ก็พอแล้ว นะครับ น้องๆหนูๆก็อย่าไปทำตามนะครับผมนะมันเป็นความแรงส่วนตัวเลยนะเนี่ยนี่เป็นไงล่ะ นี่ดูถังน้ำมันดูถังน้ำมันก่อนนี่ บรรทุกน้ำมันสั่ง200 ลิตรด้วยถัง200 ลิตรเลยตัวเนี้ย โคตรปี๊ดเลยคันนี้ไปดูครับผมเติมน้ำมันกัน ไปเติมน้ำมันที่ ไอ้ ปั๊มเชลเนาะ ปั๊มเชลดีกว่านี่เป็นไงนะ ครั้งครับ ดำไหมดำไม่ดำ โอ้รถ10 ล้ออยู่ข้างหน้าครับผม เฮ้ยควันหายดำเหรอ ดำอยู่ ต้องแช่ใช่ไหม อ๋อ โอ้ดูรถส่งน้ำมันว่ะ ฟือ ดำปึ๊ดอ่ะ โอ้ สุดยอด ดำปึ๊ดบอกเลย รถประจำตำแหน่งเสียมากนี่แบบ แรงจริงอะไรจริงนะครับผม จะถึงปั๊มแล้ว อันนี้ปั๊มของใครปั๊มของป้าเนาะ ของป้าเสียมาร์กนะฮะโอ้สุดยอดเลย
แผ่นนี้เอามาจากไอ้นี่เลยนะงานเครื่องเสียงนะเขาแจกกันน่ะ
เลอ อ๋อ
ไม่ใช่แบบซื้อตามไอ้พวกตลาดนัดนะเสียเนี่ย
อย่างเท่ครับ ไป นี่ ถึงปั๊มเชลเราเติมแต่เชลนะเนี่ยอยู่ที่นี่ รถดูดซ่วมบอกไม่ใช่ รถน้ำรถน้ำ อุ้ยเด็กปั๊ม เป็นไงล่ะอย่างคิวครับ เอาไปเติมฮิตาชินะครับผมนะฮะ ฮิตาชิ ใหม่ๆเลย รถ เดี๋ยวไปดูเติมน้ำมันครับผมไป กี่ร้อยลิตร เติมเท่าไหร่
200
200 เติม200ครับ จัดไปเลยวัยรุ่น โอ้ มีทุกอย่างครับถ่วงอะถ่วงเห็นไหมถ่วง เอายางถ่วงไว้เลยเนี่ย โอ้มีลากด้วยเห็นไหมลากลูกนี่ เอาไว้ลากลูกแล้วนี่ รถแรงนี่แหละ บอกเลยทำตัวลากลูก200 ลิตรครับ
200 บาท
200 บาท อะไร
เขม่ารถเนี่ย
ขมเอารถอ่ะดำปืดเลย เติมไปเท่าไหร่200 ลิตร200 ลิตรก็เป็นเงิน 6,982 บาทนะครับผม นะฮะลิตรละ34 บาท 91 สตางค์ ไปเราไปเติม ที่ฮิตาชิกัน ชีวิตประจำวันเลยวันนี้ ชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะฮะ ไปครับผมไป let's go อันนี้ก็คือหน้าบริษัทเรานะครับผมเป็นไงนะ เดี๋ยวเราไปเติมฮิตาชิ ฮิตาชินี่ซื้อมานานยัง
โอ้ย5 ปี
อุ้ย
ปีแล้วมั้ง
5 ปีแต่ว่ารถยังใหม่อยู่เลยเนาะ สภาพกริบเลยนะเนี่ย ภาพยัง แจ๋วเลย <laughs> เผาเลย ใช่ไหม นี่ครับนี่ของสต็อกที่ผมเอามาสต็อกไว้นะ เนี่ยเอาลูกหลังตรงนี้มาสต็อกเลย เอาจากที่ไร่นะครับผมมาสต็อกไว้ ก็จะมีอะไรมันเป็น เหมือนหินคุกก็ไม่ใช่เนาะไอ้ตรงนี้อะไรนะ เม็ดอะไรไม่รู้เนี่ย นี่เนาะแล้วก็มีขี้ปูน
คอปเปอร์ คอปเปอร์สแลกมันเป็นขี้เหล็ก
อ๋อเป็นขี้เหล็กเหรอ หนักเหมือนกันนะใครเขาว่าใช่ไหม
เบา
เบาไหม เบาเหรอ
เทรลเลอร์คันหนึ่งซื้อเท่าไหร่พันกว่าบาทเนี่ย
นี่เหรอ
อ๋อ
โอ้ยทำไมถูกจัง นี่ครับ
แล้วดูจอนี่มันจะเติมยังไงเนี่ย
เดี๋ยวผมต้องสวิงมาแล้ว ไหนกุญแจอยู่ไหน ไปเติมน้ำมันกรันครับ นี่ครับผมก็ขับไมโครเหวี่ยงมาให้แกแล้วเดี๋ยว เติมน้ำมันแมคโครครับไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับคันนี้ยังกริบอยู่เลยกริบเลยนะเนี่ย สงสัยซื้อมาจอดนะครับผม ทำไมเป็นถังนี้เนาะนี่เนาะ เอาจริงๆนะผมก็ไม่ได้รู้เรื่องแมคโครอะไรหรอกครับนั่นแหละ เพราะว่า อย่างผมมันมาทางแบบ รถสายยาววิ่งล่องวิ่งอะไรเงี้ยไม่ได้สัมผัสแบบพวก รถแมคโครนะครับพวกเครื่องจักรหนักอะไรเงี้ยหรอก แต่ว่าเราก็ต้องหัดเอาไว้นะครับผมนะฮะ เราหัดไว้ละดีแล้วนะฮะ ทำไมเปิดงี้นะ เปิดเข้าเปิดออกปึ๊บแล้วก็ดึงอย่างนี้เหรอ ก็เปิดไง อ๋อต้องเปิดอย่างนี้ด้วย เปิดไงนี่ ปึ๊บปึ๊บ หมุนเหรอ แป๊บนึงครับขออนุญาตหมุนแป๊บนึง หมุนออกแล้วนะครับ หมุนออกแล้วฝาเบามากเลยฮิตาชิ ยังใหม่กริบเลยนะ นี่กองขี้ปูนนะฮะ เดี๋ยวต้อง มีเครื่องเติมนะเมื่อสมัยเมื่อก่อนนี่จะเป็น ที่หมุนนะฮะหมุนเติมนี่จะหนักหน่อยเหนื่อยหนักด้วย เมื่อยแขนเมื่อยล้า นี่เสียมาร์กอยู่ในรถ ทำอะไร เดี๋ยวเอาสายดูดกันครับผมไป นี่ นี่ก็จะเป็นเครื่องดูดนะฮะเครื่องดูด ซื้อตัวเท่าไหร่เนี่ยเครื่องดูดอะ1,000 กว่าบาทหรอ
ได้
ไม่ได้หรอกเนาะ1,000 กว่าบาทไม่ได้หรอก 2,000 3,000มั้งเนี่ย ดูดน้ำมันโดยเฉพาะนะฮะ เติมไว้แล้วก็จอดหน่อยดิ หรือว่าตักอะไรอีกเนี่ย เขาจะย้ายไปไหนอีกไหมเฮีย โอ้กระนุย <laughs> เชียงอย่าง
ได้ดิ
เปิดท้ายก็ได้ตัวขึ้นง่ายดี ยาง10 ล้อคันไหนกันเนี่ย10 ล้อคันไหนไม่รู้เนี่ยส่วนมากที่นี่ใช้ เป็น ส่วนมากจะเป็นยางในนะฮะ เปิดเลย นั่นไง มาแล้ว ไปครับดูดเรื่อยๆชีวิตประจำวันเลยอย่างเงี้ย เติมน้ำมันบ้างไปนู่นไปนี่ เฮีย พาไปซื้อของบ้างอะไรบ้างโอ้ย ชิวๆเลยครับผมนะ โอ้ยมีโรงอัดอิฐบล็อกด้วยนู่นๆๆ โรงงานอิฐบล็อกชุมชนเนาะตรงนี้ทำอิฐบล็อกเมื่อก่อนตรงนี้ทำอิฐบล็อกด้วยใช่ไหม โอ้ทำหลายอย่างเนาะ ทำหลายอย่างครับที่นี่ เยอะแยะ เติม200 ลิตร200 ลิตรเต็มถังนะตัวนี้ไม่ใช่400 ลิตรบ่ถังตัวนี้นะ แต่เราเติมแค่200 ลิตรนะฮะ เดี๋ยวเติมเสร็จ ถ่ายดูครับผมไป เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยครับผมนะฮะ เรียบร้อยแล้วไปไหนต่อทีนี้เรา
กินข้าว
กินข้าว หยับ
ไว้งั้นแหละขึ้นรถมาเลย
อันนี้ว่าเอาจะเอาลง
เดี๋ยวค่อยไปไอ้นั่นเดี๋ยวค่อยเอาไป ใส่ไปเอาหน้าขึ้นรถมาเลยเดี๋ยวค่อยไปไอ้นั่น
ครับผม ไปครับไป เฮ้ย
เนี่ยควันออก
ควันออกดำปึ๊ด ใครอยู่ข้างหลังนี่แบบเป็นมะเร็งอะบอกตรง
อันเนี้ยของแท้นะไอ้ที่เราไอ้ที่นู่นมันไม่ใช่แท้นะเนี่ยเสียงถอยอ่ะเอาเปิดกระจกฟังดิเนี่ยอันนี้แท้ อันนี้แท้ญี่ปุ่นเลย ซื้อมา1,200อ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อเป็นเสียงญี่ปุ่นเอสมัสเอซิสมัสไซ
ปะอันนั้นก็เสียงญี่ปุ่นไอ้ที่ซื้อมาไอ้นั่นอ่ะ 100 กว่าบาทอ่ะแต่อันนี้ของแท้
เนอะ อันนี้ของแท้เลยจากญี่ปุ่นนะฮะโอ้อย่างเท่นะครับผม จัดไปวัยรุ่นนี่วัยรุ่น
อยากให้พังยังไม่พังเลยเอาน้ำฉีดเข้าไปสักพัก สักพักเอาใช้ได้อีกแล้ว โอ้โหทนแบบเจ็ดชั่วโคตร อยากจะให้พังรำคาญมันก็ไม่พัง
เอ้า เท่แล้ว
มันเป็นกล่องแยกนะมันเป็นกล่องนี้แล้วก็เป็นไอ้ลำโพงไอ้นั่นอ่ะแต่ไอ้ทั่วหน้ามันเป็นแค่อย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นกล่องพ่วง
ใช่ อ้าวพี่กุ๊กมาแล้ว ยังไม่ไปบ้าน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผมไป let's go
ใครพร้อมป่ะรอด
นี่จะไปแล้วครับผม
ไปแม็กก็เร่งให้เสร็จแล้วตามพี่ขึ้นไป
นี่ <laughs> เป็นไง
<laughs>
เดี๋ยวก็ไปกินข้าวนะ
เก็บงานให้เฮียเขาก่อน
ครับผม
เก็บงานให้ทางนี้
ครับผม
เขาก่อน เก็บงาน ไล่เก็บงานทางนี้หมดก่อนแล้วก็ตามเฮียไป
เกียร์คันไหนครับ
เกียร์ Super great นะเราเกียร์ตรงใส่เลย เกียร์ตรงอีสูเจ็ดเกียร์ เกียร์เร็วอ่ะ
ไป โกครับ
ประหยัด ก็ดูของเราเปลี่ยนมาสองคัน
นี่ครับ เดี๋ยวไปกินข้าวครับผมนะฮะเสียมากพาไปกินข้าวอีกแล้ว ไม่รู้ไปกินที่ไหนเนี่ย นะครับเดี๋ยวไปดู ที่กินข้าวเราครับผมไปแล้ว let's go
เราเทเลอร์ใส่โบ๊กไป
ถึงร้านลาบแล้ว
นี่เราทำเองด้วยมันไม่ต้องมาเครื่องแบตเตอรี่อย่างนี้
ไปครับผมถึงร้านลาบแล้ว หนังไหนเอ่ย ป้าตาหลับ แสบได้หลับนี่แสบแสบครับผม เดี๋ยวก็ฝากติดตามแม็คเร่งจมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารหรือกินข้าวนั่นเองนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามเราอยู่นะครับผมนะฮะนะครับก็ติดตามชมเราได้ที่ช่องแม็คเร่งจมนี่แหละนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ